ใครที่ต้องการจะเข้าร่วมนะครับในกลุ่มงานออนไลน์สามารถที่จะกดเข้าร่วมใต้คลิปนี้ได้ รับเงินและถอนเงินกันไปแล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามรับซองอั่งเปาฟรีๆมีหลายท่านนะครับตอนนี้ยังสงสัยนะครับแล้วก็ยังสับสนกันเล็กน้อยนะครับว่ากติกาการรับเงินสำหรับซอง True Money Wallet นะครับอั่งเปาสามารถทำได้อย่างไร หลายท่านยังงงอยู่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาง่ายๆครับ สมาชิกที่เปิดเข้ามาในวิดีโอนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเรากดคำว่าเพิ่มเติมครับผมแล้วเราก็คลิกเข้ามาในกลุ่มแจก True Money Wallet ได้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้ากลุ่มรับงานออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากนั้นเพื่อนสมาชิกฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดหนึ่งด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นซองอั่งเปาที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ให้ในทุกๆวันนะครับซึ่งซองในวันนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมกติกาตรงนี้อ่านสักนิดนึงนะครับให้เดาตัวภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตัวตัวใดก็ได้นะครับในหมวดภาษาอังกฤษนะแต่ถ้าหลายๆท่านหลายๆคนยังไม่เข้าใจก็คือจะมากดรับตรงส่วนนี้ถ้ากดเนี่ยนะครับมันจะไม่มีซองนะครับดังนั้นไม่มีซองแบบนี้ไม่ต้องตกใจเพื่อนสมาชิกยังทำกติกาไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นให้เราทำแบบนี้ครับผม Copy ครับผม อ่า Copy เสร็จปุ๊บเรานำมาวาง เสร็จแล้วนะครับจะเห็นว่ากติกาคือให้เราเติมตัวภาษาอังกฤษหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม ถ้าเราเติมได้ถูกต้องมันก็จะสามารถที่จะกดรับเงินได้อ่ะโอเคไหนๆวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมก็จะมาเฉลยวิธีการรับเงินเลยซองอั่งเปาซองนี้นะครับตัวภาษาอังกฤษก็คือตัว Z ครับผม พอเราใส่ตัว Z เข้าไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะกดรับซองอั่งเปาได้นะครับ เรากดลิงก์เข้าไป นี่นะครับจะขึ้นชื่อโชว์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถกรอกเลขหมายเบอร์โทรศัพท์ของท่านแล้วรับซองอั่งเปาแบบนี้ง่ายๆเลยคือเราจะต้องใส่ตัวภาษาอังกฤษเข้าไปให้ถูกนั่นเองนี่คือกติกาง่ายๆสำหรับสมาชิกที่ยังสงสัยยังสับสนอยู่นะครับทำตามกติกานี้อย่าลืมนะครับกดเข้าร่วมกลุ่มมาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง KabTang ด้วย อี พี ถัดไปพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ